เมื่อดำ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  เมื่อดำเลยครับเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำครับ เมื่อดำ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 ครับ
ราคาอยู่เมื่อดำ
เมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำครับเมื่อดำเมื่อดำ ดำต่อเป็ดดำต่อเป็ดดำต่อเป็ดกับดำต่อเป็ดดำต่อเป็ด เมื่อดำเป็ดรองเมื่อดำเป็ดรองเมื่อดำเป็ดรอง ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้าแดงมาลังแดงมาลังแล้วแดงมาลังแล้วนะแดงมาลังแล้ว ดำต่อซี่ดำต่อซี่ดำต่อซี่ ดำต่อซ่องดำต่อซ่องดำต่อซ่อง
ดำต่อซ้ำมาทีนี้ดำต่อซ้ำ
แดงมีอาการนะแดงมีอาการนะครับ ดำต่อซ่องอ่ะดำต่อซ่องอ่ะดำต่อซ่องอ่ะ ดำต่อซองอาซองรองกับดำต่อซองอาซองรอง
แดง
แดงขี้มากับแดงขี้มาแดงขี้มา
ตัวแดงนี่ชัวโน่นน้ำใจเด็ดเป็ดไก่แก้ว
แดงขี้มากับแดงขี้มาแดงอยู่ทางซ้ายนะแดงอยู่ทางซ้ายนะครับ
ตัวดำนี่ชัวดุกดางแซมนึกในเขา
ราคาอยู่ตัวดำครับราคาอยู่ตัวดำครับ
ต้องอาลองลานะดำต่อน้ำนะดำต่อ
ดำต่อสามซองอารองกับดำต่อสามซองอารอง ดำพาไปดำพาไปดำพาไป
ไปแล้วเท่านาที
ราคาอยู่ตัวดำขวามือกับราคาอยู่ตัวดำขวามือครับ ตัวดุกดางแซมหนึ่งในเข้าหน้าทางขวามือนะครับส่วนตัวรองทางซ้ายคือโนนงามเจเด็ดเป็ดสายแก้วมุมแดงครับ ดำต่อสามซองอารองกับดำต่อสามซองอารอง
ดำต่อน้ำกับดำต่อน้ำ ดำอยู่กว่ามือดำในดุกดางแซมนึกในเขากับตัว
ดำต่อสามซองอารองกับดำต่อสามซองอารอง
ตัวแดงนี่
สามรอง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 
ตามมีรองแล้วนะ ดำต่อรองเจ็ดนะดำต่อรองเจ็ดนะสามรอง
ดำต่อสองเจ็ดสามรองกับดำต่อสองเจ็ดสามรอง
เจ็ดรองแล้วจ้องเจ็ดรองแล้วจ้องเจ็ดรอง
สองเจ็ดรองสองเจ็ดรองสองเจ็ดรอง
จ้องเจ็ดรองนะจ้องเจ็ดรองนะดำต่อที่นะดำต่อที่นะจ้องเจ็ดรองนะดำ
ดำต่อสี่สองเจ็ดรองกับดำต่อสี่สองเจ็ดรอง
ดำเซ่ต่อนะดำเซ่ต่อนะดำเซ่ต่อ ดำอยู่กว่ามือนะดำอยู่กว่ามือนะ ตัวดำนี่ดุกดางแซมนึกในเขากับตัวลูกบอลนะ
สามต่อดำต่อสามดำต่อสาม
ต่อแล้วนะดำกว่ามือดำกว่ามือ
ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสามกับดำต่อสาม
วันตัวเรือดำเป็นร่องแล้วครับตอบตัวต้นไฟแดงมันชนกันด้วยครับ ดำลาวเลยต้องมาอยู่ดำครับดำต่อดำเลยดำต่อดำ
ดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำกับดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำ
สามรองแล้วนะสามรองนะสามรองนะสามรอง
ซ้ำรอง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 
ดำต่อรองเจ็ดนะดำต่อรองเจ็ดนะสามรอง
ดำต่อสองเจ็ดซ้ำรองครับไอ้ดำรถไปดำรถไปดำรถไป ไอ้ดำมาลังนะดำมาลัง สี่รอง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 
ไอ้แดงเดินเดินหน้ามีประโยชน์ อาลอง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  ดำโตอาลอง
ดำโตการองกับดำโตการอง
ดำโตอาลองนะดำโตอาลองดำโตอาลอง
ดำโตการองกับดำโตการอง
ดำโตอาลองนะดำโตอาลอง
ลองฟังนู้นนะลองเพื่อกันลองปั้นแผลคนครึ่ง
ดำโตการองครับ แดงปลารุนไปแดงปลารุนไปไอ้ดำเลี้ยวเก้าข้าง เลี้ยวลบเลี้ยวลบกับแดงเลี้ยวลบ
อาต่อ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 
ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้ากับดำต่อห้า
ต่อต่อต่อ
ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้า
ดำอยู่ว่ามือนะดำอยู่กลางแซมนึงเนี่ยเขา
อะไรจ้ามึงเจ้าเลยเลยไม่มีเลย
ดำต่อสี่ดำต่อสี่ดำต่อสี่ แดงขี้มากับแดงขี้มาไอ้ดำรุนเข้ามา แดงเหลียวลบไปกับแดงเหลียวลบ
เอา
ดำต่อสี่ดำต่อสี่ดำต่อสี่
อร่อยจ้องลอยจ้องคมอร่อยจ้องลอย
สี่รองนะสี่รองนะสี่รอง
อร่อยจ้องลอย
สี่รองสี่รองสี่รอง
อร่อยจ้องลอย
ต่อสี่รองนะดำต่อ
ดำต่อสี่รองกับดำต่อสี่รอง
อาลอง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 
ห้ารองห้ารองห้ารองกับ
ต่อถึงอาลองนะ
ดำต่อข้างห้ารองนะดำต่อข้างห้ารองนะ
ดำต่อถึงอาลองนะดำต่อถึงอาลองไอ้ตัวแดงที่แตกหมดเนี่ย
อะไรวะนาที
ตัวแดงนี่น้องมาเป็นไงเพชรใจแก้วครับ
ดำต่อข้างห้ารองกับดำต่อข้างห้ารอง
แซมนึกเขาไอ้ลูกน้ำ
ดำต่อข้างห้ารองกับดำต่อข้างห้ารอง
ต่อถึงอาลองดำอยู่ว่ามือนะดำอยู่ว่ามือนะ
ดำต่อข้างห้ารองกับดำต่อข้างห้ารอง เวลาชนปั้นไปห้านาทีเลยครับห้านาทีปั้นแล้วครับผม
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะนะดำ
ดำโต๊กดำโต๊กดำโต๊ก
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะอาถึงรองนะดำโต๊ะอาถึงรอง
ดำโต๊กห้าข้างรองกับดำโต๊กห้าข้างรอง
กองเกียร์เหี่ยวเลยแต่ไม่
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะนะ อาถึงรอง
ดำโต๊กห้าข้างรองกับดำโต๊กห้าข้างรอง
อยู่ว่ามือครับ
ดำอยู่ทางขวานะตัวดำอยู่ทางขวานะครับไอ้ลูกรถอยู่ทางขวามือมุมดำนะครับ
ตัวแดง
ทางซ้ายนี่คือโคโนดงามใจเด็ดเป็ดสายแก้วนะครับเป็นตัวรองครับอยู่ทางซ้ายครับ
ดำโต๊ะนะดำโต๊ะนะมาถึงรองนะดำโต๊ะอาถึงรอง ต่อหกนะดำต่อหกนะมาถึงรองนะดำต่อหกมาถึงรองนะดำ
ดำโตค่ะกึ่งรองกับดำโตค่ะกึ่งรอง
ไปแล้วเจ็ดนาที
เวลาป้าเลยเจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีผ่านกับเจ็ดนาทีผ่านกับ
มาถึงรองนะดำต่อหกมาถึงรองนะ
ดำโตค่ะกึ่งรองกับดำโตค่ะกึ่งรอง
ตัวดำอยู่ขวามือเนี่ย ตัวแดงอยู่ซ้ายนะ ตัวแดงนู่นนะแดงไปจ่าแก้วครับตัวดำอยู่กลางแข่งนึงในเขาไว้ลูกรถครับ หกลองนะหกลอง
รถหมดเลยทุกการรัว
ดำเจ็ดต่อนะดำเจ็ดต่อหกลองนะดำเจ็ดต่อดำเจ็ดต่อ
การรัวบีม กล้าถูกรถหมดเลยนุ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ด
ดำโต๊กดำโต๊กดำโต๊กกับ
หกลองนะหกลองนะหกลองครับ
อืม
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำนะครับ อืม โอ้ยดำต่อไปดำต่อไป
ตอนนี้ดำเป็นต่อแล้วครับก่อนว่าดำเป็นรอง
ต่อนะต่อนะ ดำโตกาลองนะดำโตกาลอง
ดำต่อหก
ไปแล้วแปดนาที
ดำต่อการองกับดำต่อการองดำต่อการองครับ
ต่อ
ดำต่อกังการองกับดำต่อกังการอง
ตัวดำอยู่ขวามือนะตัวดำอยู่ขวามือ ตัวดำอยู่ขวามือนะตัวดำชื่อว่าดุกลางแซมนึงในเขาไว้ลูกรถนะ
ดำต่อกังการองกับแดงกี่มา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 
เลยดำต่อเลยดำต่อเลยดำต่อ ไอ้แดงนี่ขี้มาเสียนี่นะตัวแดงอยู่ซ้าย
แดงนี่ขี่มาเซออนเลยนะเซออนเลยครับแดงขี่มาเซออนเลยนะ
ก่อนปล่อยนี่ตัวแดงเป็นต่อนะตอบตัวแข้งกระลากดำเลยนะ ตอนนี้ดำต่อนะดำต่อ
ดำต่อห้าครับดำเตงเข้าไป
ต่อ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 
ดำต่อเต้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  ดำต่อสามดำต่อสามดำต่อสาม
ดำต่อดำดำต่อดำ ดำต่อดำนะดำต่อดำนะ ดำตั้งต่อดำตั้งต่อดำตั้งต่อ
ดำต่อสามกับดำต่อสามดำต่อสามไอ้ดำไม่มีอาการนะ
ลองนะดำต่อดำสองห้าลองนะดำต่อดำสองห้าลอง
ดำต่อสามสองอารองกับดำต่อสามสองอารอง
ดำต่อดำสองห้าลองนะดำต่อดำสองห้าลอง ดำต่อดำสองลองนะสามลองนะ ดำต่อต้องเจ็ดนะดำต่อต้องเจ็ดนะ
ดำต่อสองเจ็ดครับดำต่อสองเจ็ดดำต่อสองเจ็ดดำต่อสองเจ็ด
ตัวแดงอยู่ซ้าย
ตัวดำอยู่ขวานะตัวดำอยู่ขวาตัวแดงอยู่ซ้ายนะครับ
ดำต่อต้องเจ็ด ดำกว่ามือดำกว่ามือดุกดางแซมนึงไหนเขาไอ้ลูกรถ แดงอยู่ซ้ายแดงนี่นุ่นงามใจเด็ดเพชรตาแก้ว
ดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำครับ
ตามนะดำต่อ
กรรมการ
กรรมการขอต้องมาเนื้อดำ
กรรมการเป่าสังเกตสองไม้ครับไม่ทันได้เกียรติครับให้ดำแทงกันไปก่อน แดงไปลังแดงไปลังเลยยัดรัวเลยครับ
แดงไปลังแดงไปลัง
ดำต่อไปรอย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 ครับดำต่อไปรอย เล่นพันนะ
ดำต่อพันรอยกับนาทีนี้ดำ
ดำต่อพันรอยกับดำต่อพันรอย
ดำต่อพันรอย
ต่อมือนาลอยต่อ
มือหน้ารอยต่อนะมือหน้ารอยต่อดำต่อมือหน้ารอยดำต่อมือหน้ารอยแล้ว
ดำต่อมือนาลอยดำ
ยี่สิบหนึ่งต่อกับมือนาลอย
ดำต่อมือหน้ารอยกับดำต่อมือหน้ารอย
ดำต่อมือนาลอยนะดำต่อมือนาลอย ดำต่อมือนาลอยเนี่ย
ดำต่อมือหน้ารอยกับดำต่อมือหน้ารอย
เขาไอ้ลูกรถจะกล้องนายบอย
ดำเพลงเลยครับดำดำเพลงเลยครับดำเพลง
ดำต่อมือนาลอยนะดำต่อมือนาลอยดำกว่ามือดำกว่ามือ
ดำต่อมือหน้ารอยนะดำต่อมือหน้ารอยกับดำเลือกถึงตัวแล้วครับ
ดำต่อมือนาลอยนะดำต่อมือนาลอย
ดำต่อมือหน้ารอยกับดำต่อมือหน้ารอย ผมว่าผมเข้าหนึ่งด้วยนะครับผมว่าผมเข้าหนึ่งด้วยครับดำเพลงครับดำเพลงดำเพลงดำเพลง
ดำเนี่ยลูกกลางแซมนึงไหนเขาไอ้ลูกรถเนี่ยดำต่อมือนาลอยเนี่ย
ดำต่อมือหน้ารอยแล้วครับโอ้ดุกดังแซมหนึ่งในเข้าไอ้ลูกรถนะครับต่อเพลงเลยตอนนี้ต่อเพลงเลยครับผมดำครับ
เมื่อนาลอยรอบนะเมื่อนาลอยรอบ ดำต่อกันลอยนะเมื่อนาลอยรอบนะ
ดำต่อพันรอยมือหน้ารอยร้องครับดำต่อพันรอยมือหน้ารอยร้องครับ
ว่าดำต่อต่อกันตายกองเนี่ยตัวดำต่อต่อกันตายกองเนี่ย จานจาน
สิบสองนาทีผ่านแล้ว
เวลาชนบ้านไปสิบสองนาทีครับ ดำต่อพันรอยแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้ไหมเดียวครับ โอ้ย นี่สุดชีวิตเลยครับ ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวเกียร์แดงครับดำได้ไหมเดียวเกียร์แดงครับ
สองนาทีอะไรดำได้ไหมเดี๋ยวไอ้นิ่นได้ไหมเดี๋ยว
กล้องนายบอย
ไอ้ดุกดังครับดุกดังไอ้ลูกรถนะครับได้ไหมเดี๋ยว
ดำได้ไหมเดียวครับลูกรถมุมดำได้ไหมเดียวกับเกียร์แดงครับผม เวลาชนบ้านไปสิบสองนาทีครับสิบสองนาทีดำได้ไหมเดียว
ลูกกลางแต่
เกียร์แดงครับ
ตัวลูกรถกล้องนายบอย
ในว่างหัวพอนั้นอยู่ในอยู่ในกลุ่มคนครับ ดำได้หมายเดียวครับรอเกียร์แดงครับรอเกียร์แดงท่านจะตมยัง ดำชนะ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 ครับดำชนะดำชนะ
สิบสองนาทีสิบสองนาที
เซฟสองนาทีครับดำชนะเป็นเวลาเซฟสองนาทีนะครับ
รองนะครับดุกดางแซมหนึ่งในเข้าว่ารองโนดามเจเด็ดเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ดุกดังแซมหนึ่งในเขาครับไอ้ลูกรถ
โนดามเจเด็ดเป็นฝ่าย ดุกดางแซมหนึ่งในเข้าไอ้ลูก
เป็นฝ่ายชนะเป็นเวลาสิบสองนาทีครับสิบสองนาที